เอาเจริญธรรมเจริญสุข แก่ท่านสาธุชน ผู้มาร่วมในงานทอดกฐิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะประจำวัดโนนสูงวนารามวันนี้ ก็ขอทำความเข้าใจกับบรรดาญาติโยมนะ รับประทานอาหารก่อนจะรับประทานต่อจากพระนะ ต้องเสสังมังคลังยาจามินะ ข้าพเจ้าขออนุญาตรับประทานส่วนที่เหลือเสสังคือส่วนที่เหลือ ยาจามิขออนุญาตเพื่อจะรับส่วนที่เหลือมังคลังเพื่อเป็นมงคล เราจะเอาเฉพาะมงคลนะรับประทานส่วนที่เหลือที่เป็นมงคลนะถ้าไม่ใช่ส่วนที่เหลือจะไม่ไม่เป็นมงคลเท่าไหร่นะ บางทีจะเป็น เป็นอวมงคล จะเป็นอวมงคลนั้นก็ ตั้งสติให้ดีว่าเราจะเอาส่วนที่เหลือเท่านั้น ถ้าไม่เหลือไม่ใช่เหลือจากพระสงฆ์จะไม่เอา แต่มีกรณีหนึ่งคือนี่แหละคือว่าบริวารกฐินที่เป็นผลไม้ อื่นๆโยมจะเอาก็ต้อง พระไม่ได้เป็นส่วนเหลือของพระนะพระยังไม่ได้รับพระยังไม่ได้ อะไรโยมจะเอาไปก็มีท่านผู้รู้ท่านแนะว่าให้ให้ทอนเอานะบูชาเอา ภาษาพระก็เรียกว่าผาติกรรมเอา คือแลกด้วยการบูชาด้วย ของมีค่าพอสมควรตามกำลังศรัทธานะมีบาทสองบาทไปเป็นแสนเป็นล้านก็ไม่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 เท่าไหร่แต่เราบูชาเราเอาจะเอาบุญ เอาบุญด้วยการส่วนที่ที่ที่พระสงฆ์ ท่าน มันมันยังไม่ได้ใช้แต่มันมันมันเหลือเฟืออยู่แล้ว นั้นเราก็ทอนเอาผาติกรรมเราคือแลกด้วย ปัจจัยภายนอก ว่าเราจะแลกเอา อริยทรัพย์ขึ้นมา ดังนั้นของทั้งหมดนะ ที่ เป็นบริวารกฐินที่ไม่ใช่ผ้านะไม่ใช่ผ้าจีวรนะโยมต้องทอนเอานะต้องบูชาเอาจะกี่บาทไม่เท่าไหร่ ถ้าให้ดีนะถ้าไปแย่งกันนะพระครูเกรงว่าจะแย่งกันแย่งกันคือเปรตถ้าแย่งแล้วก็เป็นการขโมยในตัวด้วยแต่ถ้าเราบูชาปุ๊บไม่ได้ขโมยแล้ว เราก็เหมือนเราคำถวาย จกขันข้าว สุทินนางวัตเมธานังอาสวัคยาวหังนิพพานังโหตุทานของข้าพเจ้าถวายดีแล้วหนอขอจงนำไปสู่พระนิพพานอันเป็นที่สิ้นแห่งอาสวะกิเลสด้วยเถิดเราเรานี่เราถวายเราถวายแต่นี้เราจะเอาเราก็เอาเอา แปลว่าเราก็แทนที่จะทินนังแต่เรา อาทินนังอาทินังคือรับเอาอาแปลว่ากลับ ให้กลับคือเอาไป อาทินนังประมาณนั้นนะไม่รู้ถูกหรือเปล่าอาทินนัง วัตเมธานังอาสวัคยาวหังนิพพานังโหตุข้าพเจ้าขอรับเอา ส่วนนี้เพื่อไป เป็นปัจจัยพระนิพพานก็เอาไปแล้วถ้ามันเยอะก็ พรุ่งนี้ก็ แบ่งถวายพระด้วยไปบิณฑบาต เมื่อเราจะเอาเพื่อ เป็นไปเพื่ออาสวะเป็นสิ้นไปแห่งอาสวะเราก็ต้องไม่กินคนเดียว เพื่อถวายพระพรุ่งนี้วันนี้พระเก็บข้ามคืนไม่ได้ นั้นโยมก็ต้องบูชาเอานะบูชาแล้วก็เพื่ออาสวะก็ต้องเพื่อไว้ทำบุญพรุ่งนี้ด้วย ให้ดีนะ เช่นว่ากล้วย กินไม่หมด หรือว่าอื่นๆมะละกอ อะไร มะพร้าวอะไรส้มโอ กาแฟแตงโม อะไรต่างๆก็เผื่อไว้พรุ่งนี้ถ้าพระไปบิณฑบาตก็ใส่ด้วยก็ดี เราเราไม่ได้ไปกินอย่างเดียวไปกินคนเดียวแล้วก็เผื่อ เรียกว่าเป็นไปเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะอาสวะกิเลสเป็นไปเพื่อนิพพานในโอกาสข้างหน้า นั้นบริวารทั้งหมดนะใครจะเอาก็ต้องจองเอาถ้ามันมันมันน้อยนะเห็นว่าธงอะไรต่างต้องจองเอาถ้าหลายคนจองก็ต้อง มาตัดสินเลยใครจะเอาใครไม่เอาก็คุยกันมาเจรจากันส่วนที่ไม่ ไม่มีใครเอา ซ้ำๆกันแล้วก็ บูชาเอาบูชาตามกำลังศรัทธานะจะเท่าไหร่ก็ได้เอารถสิบล้อมาแลกเอาก็ได้หรือเอามาม่ามาแลกหรือปัจจัยเป็นเงินเป็นทองก็ให้เป็นการบูชาไม่ใช่เอาเฉยๆเราเอาโดยไม่ใช่อาการขโมยนะเราเอาด้วย คือมีค่าตอบแทนเรียกว่าผาติกรรมคือคือ คล้ายๆซื้อแหละมันไม่ใช่ซื้อแต่ว่าเราบูชาเอาบุญ เอาอย่างนี้นะไม่รู้ใครเข้าใจหรือเปล่าเนาะอาตมาคุยกับโฆษกตรีแล้วกับผู้ใหญ่เวแล้ว ผู้ใหญ่เวหรือโฆษกตรีฟังก็ ก็เวลาก็บอกด้วยนะหลังจากพระให้พรจบกฐินปุ๊บโฆษกต้องบอกเลยนะใครจะเอาต้องทอนเอา ต้องมามาเอาเงินมาวางก่อนแล้วค่อยเอาแล้วก็ไปเอาด้วยอาการว่าเราจะเอานี้เป็นไปเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะกิเลสเราไม่ใช่เอาไป ให้เกิดกิเลสเกิดความโลภเกิดความหลงแล้ว และก็ไม่มีการแย่งแล้วถ้าเราทำอย่างนี้ ถ้าให้ดีก็ ด้วยอาการก่อนจะเอาก็เนี่ยเสสังมังคลังยาจามิ โอ้ไม่ใช่เสสังนะเพราะมันไม่ใช่ส่วนเหลือเพราะว่าพระสงฆ์ยังไม่ได้เอาเลยเราก็ไปทอดเอาครับไม่ต้องเสเอาเสสังก็ได้แต่ว่าคือเราจะเอามงคลเอามงคลเอาบุญเอากุศล ประมาณนี้นะ ใครไม่เข้าใจก็นรกเป็นที่หวังได้ เพราะว่าเอาด้วยอาการขโมยนะ อาการแย่งกันเป็นเปรตอีก มันถ้าเปรตนรกหมดเลยอย่างนั้นน่ะ บางทีแย่งตัดหน้ากันโกรธอีกนรกอีก อันเต็มไปด้วยอบายภูมิคือ สัตว์นรกเปรตอสุรกายกลัวกลัวกล้ากล้ากลัวเขาจะ เห็นว่าเราเอาเยอะกลัวใจในใจกลัวเพราะกลัวคนจะเอาตำหนิว่าตัวเองเอาเยอะเองก็เอาเยอะอยู่แล้วเนี่ยจะไปกลัวทำไมก็อสุรกายก็กินหัวอีก นั้นอย่าให้อย่าให้ สิ่งที่ไม่ดีมามาแฝงอยู่ในใจของเราเอาด้วยอาการตั้งใจว่าเราจะทำประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นเพื่อเป็นไป ในทางที่จะสิ้นอาสวะอาสวะกิเลสคือไม่มีโลภโกรธหลงอยู่นะไม่มีความกลัว มีแต่เอาด้วยอาการอาหารของเราได้บูชาด้วยปัจจัยพอสมควรตามกำลังศรัทธาของเรานะ แต่ตามวินัยละเอียดก็บอกว่าถ้าโยมจะเอาก็ต้อง มูลค่าโยมต้องมากกว่าพระหน่อยของของพระสมมติว่าเอาผ้าสบายเนี่ยสบายตามตลาดราคาเท่าไหร่ก็ต้องเทียบเป็นราคานะโดยละเอียดนะราคาสมมติราคาหนึ่งร้อยห้าสิบโยมต้องหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเพราะว่าส่วนที่ห้าบาทเกินคือจะได้บุญเลยส่วนเท่ากันคือเงินหนึ่งร้อยห้าสิบกับผ้าสบายเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเท่ากันเนี่ยคือเราได้ได้ด้วยการแลกเฉยๆแต่เราเพิ่มห้าบาทเพื่อจะได้เป็นบุญของเราห้าบาทเป็นห้าร้อยห้าสิบห้า นั้นเอาของพระเนี่ยก็ต้องมูลค่ามากกว่า เหมือนเขาบอกว่ามีพระกับ มีของของของสงฆ์ของวัดเหมือนกันจะแลกกับสมมติว่าสวนของโยมอยู่ใกล้วัดแล้วก็ สวนของวัดที่ว่าเป็นกัลวันกัลปนาเหมือนที่ วัดเก่าบ้านสูงน่ะใครจะแลกเอาสมมติว่าอะไรใกล้ๆตรงนี้เขาก็จะแลกเออ ที่กัลปนาของวัดเนี่ยอยู่ไกลไป มาแลกกับของผมอยู่ใกล้ๆวัดเอาไหม ของ ของของโยมต้องเยอะกว่าของวัดนะถึงแลกได้ถ้าของวัดเยอะแล้วโยมน้อยพระจะไม่ยอมจะไม่ให้ยอมโยมต้องเพราะว่าโยมต้องมีสติปัญญาว่าเออที่ของผมมันมากกว่าก็ผมส่วนที่มากกว่าของของวัดที่ผมจะเอาเป็นการแลกกันเนี่ย ส่วนที่มากกว่าผมจะเป็นถวายเป็นการทำบุญในตัวของผมจะมากแต่ผมก็สละเพื่อทำบุญต่อที่ที่มันเกินเกินแต่ถ้าของพระเนี่ยมากกว่าแล้วของโยมน้อยเนี่ยพระจะตกลงแลกไม่ได้ ของของพระต้องอย่างน้อยต้องเสมอกัน อันนี้มันมีในวินัยที่ละเอียดอยู่ อันนี้แหละของ ของสงฆ์เหมือนกันถ้าของเขาเรียกว่าครุภัณฑ์เนี่ยแจกไม่ได้ แลกเปลี่ยนกันไม่ได้ถ้วยถังกะละมังหม้อ ถังกะละมังเนี่ยถังพลาสติกก็แล้วแต่นะถ้าบรรจุน้ำเกินยี่สิบฝ่ายมือถึงยี่สิบกอบมือข้างเดียวนะถ้าใส่น้ำเกินยี่สิบกอบฝ่ายมือยี่สิบเอ็ดนะยี่สิบเอ็ดนะโยมจะเอาไปไม่ได้เอาไปเป็นของส่วนตัวไม่ได้เป็นของเขาเรียกว่าครุภัณฑ์โยมจะเอาไปไม่ได้นะถังเหลืองโยมจะเอานะถังกะละมังหม้อกระติกน้ำร้อนกระติกอะไรแต่ ที่เป็นครุภัณฑ์เนี่ยเอาไปไม่ได้แม้แต่พระจะแจกกันก็ไม่ได้นะแต่ใช้ในวัดได้ก็ใช้เป็นของ กลางของสงฆ์ที่แบบเป็นครุภัณฑ์นะ พวกหม้อใหญ่ๆใส่น้ำเกินยี่สิบปลายมือเนี่ย ยี่สิบปลายมือก็ประมาณเท่าไหร่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดปลายมือเนี่ย ที่มือกรอบลงมาเลยถ้าเกินยี่สิบเอ็ดแล้วก็เป็นครุภัณฑ์เนี่ยจะแจกกันไม่ได้ จะให้โยมไปทอนบูชาเป็นผาติกรรมไปแลกเปลี่ยนก็ไม่ได้ เป็นครุภัณฑ์เนี่ยจะไม่ให้ไม่ได้ ยกเว้นแต่เกิดอะไรก็เรียกว่าถึงว่าสงฆ์ขาดแคลนภัตตาหาร อาหารไม่พอจีวรไม่พอที่จะทำกฐินเอาไปขายเพื่อจะเป็นกองกลางสงฆ์ได้ แต่ว่าขายเพื่ออย่างอื่นไม่ได้ เฉพาะในกิจที่เวลาขาดแคลนนะนะ แต่ถ้าเออมีอยู่แล้ว อาหารเราก็บริบูรณ์แล้วเราจะไปขายเพื่อจะไปซื้ออาหารไม่ไม่ไม่ได้แล้ว ต้องเฉพาะที่มันวิกฤตถึงจะเอาของครุภัณฑ์เนี่ยเพื่อจะไปให้โยมผาติกรรมแลกซื้อได้ ในในวินัยที่ละเอียดมันมันยังมีข้อมากมาย โยมต้องระวังดีๆนะของสงฆ์ของบริวารเนี่ยโยมต้องทอนเอาดีๆนะและเวลาเอาเอาด้วยอาการสำรวมว่าเราจะเอาไปทำประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นจะรับประทานแล้วก็จะเผื่อเหลือถวายพระพรุ่งนี้บ้างอันนี้ต้องทำใจให้เป็นนะถ้าทำไม่เป็นมีแต่ ความโลภก็อย่างเดียวมันก็ไม่ได้ นั้นต้องถ้าถ้าใครคิดได้อย่างนี้รู้เข้าใจอย่างนี้ก็จะเอาด้วยอาการสำรวมเอาด้วยความเราจะไม่เอาด้วยอาการให้จิตของเรามันเศร้าหมองว่าจะเอาด้วยความโลภอย่างใดอย่างหนึ่งเอาประมาณนี้นะพูดมากเดี๋ยวไม่ได้ฉันข้าว เอาก็ขอเจริญพร